มหาภูตะคือธาตุสี่ ภิกษุทั้งหลาย ธาตุมีสี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ปฐวีธาตุ ธาตุดิน อาโปธาตุ ธาตุน้ำ เตโชธาตุ ธาตุไฟ และวายโยธาตุ ธาตุลม ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลคือธาตุสี่อย่าง ภิกษุ ปฐวีธาตุเป็นอย่างไรเล่า ปฐวีธาตุที่เป็นไปในภายในก็มี ที่เป็นภายนอกก็มี ภิกษุ ปฐวีธาตุที่เป็นไปในภายในเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุ ส่วนใดเป็นของแข็ง เป็นของหยาบ อันวิญญาณธาตุอาศัยแล้ว ซึ่งมีอยู่ในตน เฉพาะตน กล่าวคือ ผมทั้งหลาย ขนทั้งหลาย เล็บทั้งหลาย ฟันทั้งหลาย หนัง เนื้อ เอ็นทั้งหลาย กระดูกทั้งหลาย เยื่อในกระดูก ไต หัวใจ ตับ พังผืด ม้าม ปอด ลำไส้ ลำไส้สุด อาหารในกระเพาะ อุจจาระ หรือแม้ส่วนอื่นอีกไรๆ ซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกัน ภิกษุ นี้เรียกว่าปฐวีธาตุที่เป็นไปในภายใน ภิกษุ ปฐวีธาตุที่เป็นไปในภายในก็ตาม ที่เป็นภายนอกก็ตาม นี้แหละเรียกว่าปฐวีธาตุ ภิกษุทั้งหลาย อาโปธาตุเป็นอย่างใดเล่า อาโปธาตุที่เป็นไปในภายในก็มี ที่เป็นภายนอกก็มี ภิกษุทั้งหลาย อาโปธาตุที่เป็นไปในภายในเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุ ส่วนใดเอิบอาบ เปียกชุ่ม อันวิญญาณธาตุอาศัยแล้ว ซึ่งมีอยู่ในตน เฉพาะตน กล่าวคือ น้ำดี เสลด หนอง โลหิต เหงื่อ มัน น้ำตา น้ำเหลือง น้ำลาย น้ำเมือก น้ำลื่นหล่อข้อ น้ำมูตร หรือแม้ส่วนอื่นอีกไรๆ ซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกัน ภิกษุ นี้เรียกว่า อาโปธาตุที่เป็นไปในภายใน ภิกษุ อาโปธาตุที่เป็นไปในภายในก็ตาม ที่เป็นภายนอกก็ตาม นี้แหละเรียกว่าอาโปธาตุ ภิกษุ เตโชธาตุเป็นอย่างไรเล่า เตโชธาตุที่เป็นไปในภายในก็มี ที่เป็นภายนอกก็มี ภิกษุ เตโชธาตุที่เป็นไปในภายในเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุ ส่วนใดเป็นของเผา เป็นของไหม้ อันวิญญาณธาตุอาศัยแล้ว ซึ่งมีอยู่ในตน เฉพาะตน กล่าวคือ ธาตุไฟที่ยังกายให้อบอุ่นอย่างหนึ่ง ธาตุไฟที่ยังกายให้ชราทรุดโทรมอย่างหนึ่ง ธาตุไฟที่ยังกายให้กระวนกระวายอย่างหนึ่ง ธาตุไฟที่ทำอาหารซึ่งกินแล้ว ดื่มแล้ว เคี้ยวแล้ว ลิ้มแล้ว ให้แปรไปด้วยดีอย่างหนึ่ง หรือแม้ส่วนอื่นอีกไรๆ ซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกัน ภิกษุ นี้เรียกว่าเตโชธาตุที่เป็นไปในภายใน ภิกษุ เตโชธาตุที่เป็นไปในภายในก็ตาม ที่เป็นภายนอกก็ตาม นี้แหละเรียกว่าเตโชธาตุ ภิกษุ วาโยธาตุเป็นอย่างไรเล่า วาโยธาตุที่เป็นไปในภายในก็มี ที่เป็นภายนอกก็มี ภิกษุ วาโยธาตุที่เป็นไปในภายในเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุ ส่วนใดเป็นลม ไหวตัวได้ อันวิญญาณธาตุอาศัยแล้ว ซึ่งมีอยู่ในตน เฉพาะตน กล่าวคือ ลมพัดขึ้นเบื้องสูงอย่างหนึ่ง ลมพัดลงเบื้องต่ำอย่างหนึ่ง ลมนอนอยู่ในท้องอย่างหนึ่ง ลมนอนอยู่ในลำไส้อย่างหนึ่ง ลมแล่นไปทั่วทั้งตัวอย่างหนึ่ง และลมหายใจเข้าออกอย่างหนึ่ง หรือแม้ส่วนอื่นอีกใดๆ ซึ่งมีลักษณะอย่างเดียวกัน ภิกษุ นี้เรียกว่าวาโยธาตุที่เป็นไปในภายใน ภิกษุ วาโยธาตุที่เป็นไปในภายในก็ตาม ที่เป็นภายนอกก็ตาม นี้แหละเรียกว่าวาโยธาตุ